อืม อืม เล็บยาวนี่หมดไม่เหลือหรอกหน้าเนี่ย อืมท่านั่งดูท่านั่งซะก่อนอืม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  นี่ นะ <laughs> มันจะตก ตอนลิงอ่ะ แมวแมว <laughs>